นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจำนวนมากเดินทางไปท่องเที่ยวพักผ่อนที่หาดสมิหลาอำเภอเมืองสงขลานะครับ โดยนักท่องเที่ยวจะทำกิจกรรมบริเวณชายหาดทั้งการถ่ายภาพร่วมกับรูปปั้นเงือกทอง เดินเล่นชายหาดและเล่นน้ำทะเลครับ ก็ทำให้บรรยากาศการท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาในช่วงสุดสัปดาห์นี้มีความคึกคักมากขึ้นนะครับ นักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่จังหวัดสงขลามากขึ้นในช่วงนี้เพราะว่าไปตรงกับช่วงเทศกาลไหว้พระจันทร์แล้วก็ยังเป็นช่วงสุดสัปดาห์นะครับ จึงสามารถเดินทางมาพักผ่อนร่วมกับครอบครัวได้ครับ ในขณะที่ตำรวจภูธรเมืองสงขลาก็ร่วมกันลาดตระเวนเดินเท้าบริเวณแหล่งท่องเที่ยวหาดสมิหลาเพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวนะครับ พันตำรวจโทถาวรผลกล้ารองผู้กำกับการฝ่ายป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรเมืองสงขลาระบุว่าในระยะนี้รัฐบาลมีมาตรการส่งเสริมการท่องเที่ยวหลายช่องทางครับ ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงต้องยกระดับการรักษาความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว รวมไปถึงมีมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย แล้วก็สร้างความมั่นใจเพื่อให้การตัดสินใจเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวนั้นเพิ่มมากขึ้นครับ